วันอาทิตย์ที่วันที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 เวลา 6:30 น.จัดกิจกรรมเดินวิ่งสมาธิวิสาขพุทธบูชา ถือศีล 5 ลดละอบายมุขประจำปี 2568 ณ โดมมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานี นำโดยนายพินชัยนินวัน ประธานชมรมกีฬาผู้สูงอายุจังหวัดอุดรธานี ฝ่ายกรีฑา และนักกีฬาผู้เข้าร่วมกิจกรรมพร้อมกันบริเวณงาน เวลา 7 นาฬิกาชมการแสดงบาสโลบนำทีมโดยนางวนิดานาทแลม และนักกีฬาผู้สูงอายุเพลงประกอบการแสดงสวรรค์เมืองลาวและเพลงไทยบ้านเดียวกัน เวลา 7:19 น.ประธานเดินทางมาถึงบริเวณเปิดกิจกรรมเดินวิ่งสมาธิวิสาขพุทธบูชา ถือศีล 5 ลดละอบายมุขประจำปี 2568 นายพินชัยนินวัน ประธานชมรมกีฬาผู้สูงอายุจังหวัดอุดรธานี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม และได้รับเกียรติจากนายสุพล ยปภารองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานีเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ 4 ข้อดังต่อไปนี้ 1. เพื่อหารายได้ให้นักกีฬาผู้สูงอายุจังหวัดอุดรธานี 2. กองทุนจิตเวช 3. กองทุนทูนบีนับเบอร์วันของอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี 4. กองทุนกีฬาอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี หลังจากพิธีเปิดกิจกรรมมีผู้นำเต้นแอโรบิกนายทองดีมะปะทังครูวิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีนำผู้เข้าร่วมกิจกรรมกายบริหารพร้อมเต้นแอโรบิกในบทเพลงกุหลาบลำดับต่อไปเรียนเชิญประธานเปิดงานและประธานชมรมร่วมกันปล่อยตัวผู้เข้าร่วมที่จุดสตาร์ทและฟินิชหนึ่งรอบบริเวณโดมมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานี ในขณะที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทำกิจกรรม ร้อยตำรวจตรีประกอบวงศาพรหมแหล่ให้พรเมื่อวิ่งครบรอบแล้วทุกท่านจะได้รับวัตถุมงคล พระปางชนะมารคนละ1องค์ที่จุดฟินิชและมีผู้ใจบุญจัดตั้งโรงทานที่เตรียมไว้บริการผู้เข้าร่วมกิจกรรม ชมรมกีฬาผู้สูงอายุขอขอบพระคุณ ผู้ที่มาร่วมงานกิจกรรมเดินวิ่งสมาธิวิสาขพุทธบูชาถือศีล 5 ลดละอบายมุขประจำปี 2568 วันอาทิตย์ที่วันที่ 18 พฤษภาคม 2568